กลายเป็นประเด็นร้อนค่ะทั้งใน Facebook และ Twitter นะคะสำหรับ แฮชแท็กแบนเมียจำเป็นละครหลังข่าวช่องดังค่ะสาเหตุสำคัญก็คือฉากข่มขืนนางเอกแถมตัวร้ายถ่ายคลิปประจานและที่ผู้ชมมองว่าป่วยไปกว่านั้นก็คือท่าทีของพระเอกที่ทำเป็นรับไม่ได้ที่นางเอกถูกข่มขืน เนื้อเรื่องแบบนี้นี่เองค่ะที่โลกโซเชียลต่างบอกว่าไม่เห็นด้วยเพราะมองว่าเป็นการตอกย้ำค่านิยมกล่าวโทษเหยื่อและละครก็ไม่ควรจะมีเนื้อหาที่สร้างค่านิยมแบบผิดๆแบบนี้นะคะ เรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ค่ะจนขนาดพระเอกของเรื่องที่รับบทโดยไม้วริศก็ยังโพสต์ใน Twitter และ Instagram ว่าเปิดพื้นที่ให้ทุกคนต่อว่าพระเอกได้เต็มที่ซึ่งทำให้ประเด็นนี้ขยายออกไปอีกค่ะเพราะว่าโลกโซเชียลมองว่าอยากให้ไม้และนักแสดงคนอื่นๆเลือกรับละครให้มากกว่านี้หากเห็นว่ามีบทที่ไม่สร้างสรรค์ก็ไม่ควรจะรับเล่นค่ะ ในขณะที่แฮชแท็กแบนเมียจำเป็นกำลังร้อนแรงอีกแฮชแท็กหนึ่งก็เกิดขึ้นและร้อนแรงไม่แพ้กันค่ะนั่นคือแฮชแท็กข่มขืนผ่านหน้าจอพอกันทีนี่ดูเหมือนว่าสังคมมีเสียงสะท้อนกลับไปถึงผู้ผลิตค่ะเพราะว่าคอนเทนต์ข่มขืนที่ผ่านมามีหลายเรื่องและก็มีมาทุกยุคโดยเมื่อไม่นานมานี้แม้แต่คอนเทนต์ละครเก่าที่นำมา rerun ฉายใหม่แล้วมีฉากข่มขืนก็ได้รับเสียงวิจารณ์ไม่น้อยนะคะสะท้อนว่าค่านิยมบางอย่างที่ละครปัจจุบันนำเสนอจนชินชาอาจจะไม่สอดคล้องกับคุณค่าในทัศนะของคนยุคปัจจุบันแล้วค่ะ